สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ก็ มาพบกับครูโอ๊ตนะครับ อย่างเช่นเคยนะครับ ในรายวิชาภูมิศาสตร์นะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของโลกนะครับ ในด้านของอุทกภาคกันนะครับ มันก็จะเป็นเรื่องของน้ำนะครับ จะเป็นเรื่องของน้ำ วัฏจักรของน้ำกระแสน้ำนะครับ น้ำจืดน้ำเค็มอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าน้ำบนโลกของเราเนี่ยนะครับ ถึงร้อยละ 97.5 เนี่ยนะครับ เป็นน้ำเค็มซะส่วนใหญ่นะครับ มีน้ำจืดเนี่ยเพียงแค่ร้อยละ 2.5 เท่านั้นเองนะครับ ถือว่าน้ำจืดเนี่ยมีปริมาณที่น้อยกว่าน้ำเค็มที่มันมากเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูในความเข้าใจในเรื่องของ วัฏจักรของน้ำกันก่อนว่าน้ำเนี่ยมีวัฏจักรอย่างไรนะครับ น้ำนะครับครูขึ้นในรูปให้นี่นะครับ มีอยู่2อย่างในกันก็คือ น้ำผิวดินกับน้ำมหาสมุทร น้ำผิวดินก็คือน้ำจากแอ่งน้ำจากแม่น้ำประมาณนี้นะครับ ในวัฏจักรของน้ำเนี่ยนะครับ เมื่อน้ำสองอย่างนี้นะครับ ได้รับความร้อนจากพระอาทิตย์นะครับ มันก็เลยเกิดการระเหยขึ้นบนฟ้านะครับ พอมันลอยขึ้นไปบนฟ้าแล้ว มันก็เลยเกิดการกลั่นตัวเป็นก้อนเมฆ เมื่อมันเป็นเมฆแล้ว ได้รับไอ้น้ำจากภาคพื้นดินและ เมื่อมันรับที่ปริมาณของน้ำเนี่ยไม่ไหวแล้วนะครับหนักเกินไปนะครับ มันก็เลยเกิดการปล่อยลงมานะครับ พอมันปล่อยลงมาแล้วเนี่ยนะครับ มันก็เลยกลายเป็นหยาดน้ำฝนนั่นเองนะครับ แต่ก็ ในบางพื้นที่นะครับ ก็จะมีในกรณีต่างๆ คือมีลูกเห็บตกลงมาบ้าง มีหิมะตกลงมาบ้างครับ ก็ขึ้นกับว่า แต่ละพื้นที่เนี่ยมีภูมิประเทศอย่างไรนะครับ ในรูปนี้ก็เป็น วัฏจักรของน้ำครับ มันก็จะเกิดการหมุนเวียนอยู่ไปแบบนี้ น้ำระเหยขึ้นไปบนฟ้า แล้วก็ตกลงมาเป็นน้ำนะครับ เป็นแอ่งน้ำเป็นน้ำมหาสมุทรเหมือนเดิม แล้วก็ ระเหยขึ้นไปอีกรอบหนึ่งแล้วก็ตกลงมาแบบนี้ครับวนเวียนกันไปนะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าเราพูดถึงน้ำ น้ำเนี่ยก็จะมีอยู่2อย่างก็คือ น้ำจืดกับน้ำเค็มใช่ไหมครับ เรามาทำความเข้าใจในเรื่องของน้ำจืดก่อนนะครับ ว่าบนโลกเราเนี่ยมีน้ำจืดอยู่ตรงไหนบ้าง อยู่บริเวณไหนบ้างนะครับ น้ำจืดในส่วนต่างๆของโลกเนี่ยนะครับ มีอยู่เพียงแค่ร้อยละ3เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งอยู่ตามแหล่งต่างๆดังนี้นะครับ1เลยคือน้ำผิวดิน น้ำผิวดินก็จะได้แก่ แม่น้ำลำธารบึงทะเลสาบแล้วก็อ่างเก็บน้ำนะครับ น้ำผิวดินเนี่ยมีเพียงร้อยละ 0.01 เท่านั้นนะครับ จากปริมาณน้ำจืดทั้งหมดนะครับ และน้ำผิวดินเนี่ยมีความสำคัญนะครับในการที่ว่าสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ ในการ ดำรงชีวิตของมนุษย์ของสัตว์และก็ของพืชนั่นเองครับ 2 คือน้ำใต้ดิน น้ำใต้ดินเนี่ยจะเป็นน้ำที่อยู่ตามแหล่งน้ำใต้ดินที่ว่า ก็คือน้ำบาดาลนั่นเองนะครับ เกิดจากที่ว่าน้ำเนี่ย ไหลลงตามช่องว่างนะครับ ที่มันต่อเนื่องกันนะครับใต้พื้นดินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องว่างของ เม็ดกรวด เม็ดทรายโพรงดินโพรงถ้ำเนี่ย จนน้ำที่ไหลลงไปเนี่ยนะครับ เต็มช่องว่างนั่นเองนะครับ น้ำใต้ดินเนี่ย มีปริมาณร้อยละ 0.62 นะครับจากปริมาณน้ำจืดทั้งหมดนะครับ และน้ำใต้ดินเนี่ยนะครับ มีส่วนช่วยในการที่จะรักษา ระดับน้ำเนี่ยในแม่น้ำ ไม่ให้มันลดระดับน้ำอย่างรวดเร็วนะครับ 3. ธารน้ำแข็งนะครับ ธารน้ำแข็งเนี่ย ก็จะพบได้ในทวีปของแอนตาร์กติกา เกาะกรีนแลนด์ เกาะไอร์แลนด์นะครับ แล้วก็ ยอดเขาสูงนั่นเองครับ อย่างเช่นยอดเขาหิมาลัยประมาณนี้ครับ ที่มันปกคลุมด้วยหิมะนะครับ จากปริมาณน้ำจืดทั้งหมดเนี่ยนะครับ น้ำจืดจากธารน้ำแข็งเนี่ยนะครับ มีปริมาณร้อยละ 2.20 นะครับ และอันสุดท้ายคือไอน้ำและเมฆนะครับ เป็นส่วนของไอน้ำที่พูดไปเมื่อกี้นะครับ ในเรื่องของ วัฏจักรของน้ำก็คือ เป็นน้ำไอน้ำที่เกิดจากการระเหยของน้ำนะครับ และลอยขึ้นไปในอากาศในชั้นของโทรโพสเฟียร์นะครับในชั้นบรรยากาศนะครับ เป็นละอองน้ำบางส่วนเนี่ย จับกลุ่มเป็นก้อนนะครับ เป็นก้อนเมฆอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งจะกลั่นตัวเป็นน้ำจืด ได้ปริมาณร้อยละ 0.01 นะครับ จากปริมาณน้ำจืดนะครับที่สะสมบนอากาศนั่นเองนะครับ ในรูปนี้ก็จะเป็นแผนที่นะครับของ แหล่งน้ำผิวดินสำคัญของโลกนะครับ บริเวณที่มีแหล่งน้ำจืดผิวดินอุดมสมบูรณ์ที่สุดก็ได้แก่ ในแถบของเอเชียเนี่ยก็จะมีแม่น้ำซินธุแม่น้ำโขงนะครับ แม่น้ำคงคาเนี่ยเป็นต้นนะครับ ในทวีปยุโรปก็จะมีแม่น้ำไลน์แม่น้ำคานูบนะครับ เป็นต้นนะครับ ทวีปแอฟริกาตอนกลาง ก็จะมีแม่น้ำไนล์แม่น้ำไนเจอร์ แม่น้ำคองโก แม่น้ำแซมบีซี แล้วก็แม่น้ำออเรนจ์นะครับ ในทวีปอเมริกาเหนือก็จะมีแม่น้ำยูคอน แม่น้ำโคโลราโด แม่น้ำมิสซูรีนะครับ เป็นต้น และอเมริกาใต้ ก็จะมีแม่น้ำของแอมะซอนนะครับ ปารานา แล้วก็ซานฟรานซิสกูนะครับ ในทวีปของอเมริกาใต้นะครับ ก็เป็น บริเวณน้ำผิวดินนะครับ ที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดนะครับ ในทวีปต่างๆนะครับ ส่วนของ ในส่วนของบริเวณที่มี แหล่งน้ำจืดผิวดินเนี่ยน้อยครับ ก็ได้แก่ในทวีปของอเมริกา ในแถบของทะเลซาฮารา แล้วก็ภูมิภาคเอเชียตะวันตกเฉียงใต้นะครับ บริเวณคาบสมุทรอาหรับ ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียง เหนือแล้วก็เอเชียกลางเนี่ย บริเวณที่ราบสูงของทิเบต แล้วก็ ทวีปออสเตรเลียนะครับที่มี ปริมาณน้ำจืดเนี่ยน้อยที่สุดนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องของน้ำเค็มกันแล้ว น้ำเค็ม เป็นน้ำที่มี ปริมาณมากที่สุดในโลกเลยครับถึงร้อยละ 97 นะครับของปริมาณน้ำทั้งหมดของโลกเลยนะครับ และก็กระจายตามแหล่งต่างๆ ก็ได้แก่ ตามอ่าวคืออ่าวไทยอันนี้ครับเป็นต้นทะเลและมหาสมุทรนะครับ จึงเป็นแหล่งน้ำนะครับที่มีการระเหยเนี่ยเป็นไอน้ำในอากาศเนี่ยมากที่สุดนะครับ ซึ่งทุกคนก็คงจะสงสัยว่า น้ำทะเลเนี่ย น้ำทะเลจะมีความเค็มใช่ไหมครับน้ำทะเลมีความเค็ม ถ้ามันระเหยขึ้นบนอากาศแล้ว และตกลงมาเป็นฝนเนี่ยจะเป็นน้ำจืดหรือน้ำเค็มนะครับ ครูบอกเลยว่า น้ำทะเล ระเหยขึ้นไปแล้วเนี่ยจะเป็นน้ำจืดนะครับเพราะว่า น้ำทะเลมีความเค็มก็จริงนะครับแต่ในต่อเมื่อมันระเหยขึ้นไปเนี่ย มันระเหยขึ้นไปแต่ อนุภาคของน้ำแต่ความเค็มเนี่ยมันไม่ได้ระเหยไปด้วยนะครับก็เลยกลายเป็นว่า น้ำทะเลเนี่ย ระเหยขึ้นไปก็กลายเป็นน้ำจืดนั่นเองครับเกลือเนี่ยยังอยู่ที่เดิมแต่น้ำเนี่ยระเหยขึ้นไปอย่างเดียวนั่นเองนะครับ เรามาต่อเลยนะครับ ในเรื่องที่ 1 ความเค็มและความหนาแน่น ความเค็มของน้ำทะเลเนี่ย เกิดจากที่ว่ามีเกลือโซเดียมและคลอไรด์เนี่ย ละลายอยู่ในปริมาณที่เฉลี่ย 35 กรัมต่อน้ำ 1,000 กรัมนะครับก็ถือว่าเยอะมากนะครับ น้ำทะเลเนี่ย แต่ บริเวณของโลกเราเนี่ยครับมีความเค็มที่มันแตกต่างกันนะครับตามอัตราของการระเหยของน้ำปริมาณน้ำฝน น้ำจากแม่น้ำหรือน้ำแข็งที่ละลายลงไปนะครับแล้วก็ อุณหภูมิของน้ำด้วยนะครับ 2. กระแสน้ำพื้นผิวนะครับ เป็นการไล่เวียนของกระแสน้ำพื้นผิวในมหาสมุทรนะครับมีความต่อเนื่องและก็สม่ำเสมอนะครับแล้วก็อย่างเช่น กระแสน้ำในพื้นผิวมหาสมุทรก็คือ การหมุนรอบโลกนะฮะ การหมุนรอบโลกตัวเองเนี่ย ทำให้กระแสน้ำพื้นผิวบริเวณเส้นสูงสุดเนี่ย ไหลจากทิศตะวันออกเนี่ยไปทางทิศตะวันตกนะครับ แต่พอเมื่อถึงทวีปแล้วเนี่ยกระแสน้ำเนี่ยก็จะไหลเบนไปทางซีกโลกเหนือบ้างนะครับเบนไปทางซีกโลกใต้บ้างครับก็ขึ้นอยู่กับว่า ในทวีปนั้นเนี่ยมีรูปร่างลักษณะอย่างไรนะครับของแผ่นดินนะครับ ในรูปนี้ก็จะเป็นรูปกระแสน้ำนะครับในมหาสมุทรนะครับ ลูกศรสีม่วงนะครับแทนกระแสน้ำอุ่น ลูกศรสีฟ้าแทนกระแสน้ำเย็นนะครับ อย่างที่บอกเลยครับว่า จากซีกโลกจากทิศตะวัน ออกเนี่ยนะครับกระแสน้ำเนี่ยอุ่นเนี่ยครับจะไล่ไปทางทิศตะวันตกนะครับ แต่พอเมื่อถึงทวีปเนี่ยเมื่อถึงแผ่นดินเนี่ยนะครับก็จะเบนไปทางซ้ายจะเบนไปทางขวานะครับ แล้วก็สีฟ้านี่คือกระแสน้ำเย็นนั่นเองนะครับ กระแสน้ำเย็นก็อยู่ตามขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้นะครับตาม เส้นขั้วโลกนะครับส่วนกระแสน้ำอุ่นเนี่ย ก็จะอยู่ตามเส้นสองสูตรนะครับก็จะมีการแทนที่กันระหว่างเส้นน้ำอุ่นกับน้ำเย็นนะครับมาแทนที่กันเป็นการหมุนเวียนของน้ำนะครับ อันนี้มีคำถามนะครับก็คือว่า กระแสน้ำสำคัญของโลกเนี่ย ที่นักเรียนรู้จักเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเราก็เก็บไว้ในใจนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ยกตัวอย่างการไล่เวียนนะครับของกระแสน้ำเนี่ยในแผนที่เนี่ย1จุดนะครับลองคิดดูแล้วก็ดูว่าในแผนที่เนี่ย ในหนึ่งจุดของแผนที่นี่นะครับมีกระแสน้ำอะไรบ้างนะครับที่มันไล่เวียนนะครับ อันนี้คือของแม่น้ำ ขออภัยครับ มหาสมุทรแปซิฟิกนะครับนี่คือการ ไล่เวียนของกระแสน้ำในมหาสมุทรแปซิฟิกนั่นเองนะครับ นี่นะครับกระแสน้ำในมหาสมุทรแปซิฟิก ต่อไป กระแสน้ำในมหาสมุทรอินเดียนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ต่อไปกระแสน้ำใน แอตแลนติกนะครับ นี่คือกระแสน้ำของแอตแลนติกนะครับจะเห็นไหมว่า ลูกศรทั้งสีชมพูทั้งสีฟ้าเนี่ยนะครับ มันไล่เวียนวงกลมใช่ไหมครับ มันคือการหมุนเวียนไล่เปลี่ยนกันระหว่างกระแสน้ำเย็นแล้วก็กระแสน้ำอุ่นนะครับที่มาแทนที่กันนะครับ ต่อไปเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องของชีวภาคแล้วนะครับแต่ว่า เราก็จะเรียนในชั่วโมงถัดไปนะครับในเรื่องของ ระบบนิเวศโลกนะครับ ครูก็หวังว่าในเรื่องของ อุทกภาคเนี่ย เราก็จะได้ความรู้ที่มันไม่มากก็น้อยนะครับเพราะว่าครูเนี่ยก็พยายามเต็มที่นะครับที่ทำให้เราเนี่ยนะครับ เกิดความรู้นะครับให้มากที่สุดนะครับครูก็พยายามเต็มที่นะครับ ครูขอให้ทุกคนโชคดีในการทำงานในช่วงโควิดด้วยนะครับ ก็ขอบคุณครับ